สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องโมเมเล่คลิปนี้แอดมินก็ยังคงมีโมเมนต์ดีต่อใจเรื่องราวน่ารักน่ารักเก็บตกบรรยากาศที่กองเชียร์ชาวไทยของเราไปต้อนรับสาวๆอิตาลีกันครับ คลิปนี้มากันที่ลูเบียนดาวตบคนเก่งของทีมชาติอิตาลีกันบ้างครับ ที่ต้องบอกเลยว่าทีมอิตาลีก็ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่ม่วนจอยมากครับได้เดินทางมาในประเทศไทยของเรา แล้วทุกคนก็ดูมีความสุขกันมากๆเลย ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นโมเมนต์ความน่ารักที่ในมือของลูเบียนสังเกตได้เลยครับ เป็นโดนัทถุงใหญ่เลย ที่แฟนๆกองเชียร์ชาวไทยซื้อให้เธอนั่นเองครับ งานนี้แม้แต่สตาฟโค้ชทีมชาติอิตาลีเห็นแบบนี้แล้วก็อดใจไม่ไหวครับ ต้องเอาโทรศัพท์มือถือยกมือถือมาถ่ายความทรงจำดีๆ นี้ไว้เลย ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วน่ารักจริงๆครับ ลูเบียนเธอก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นขวัญใจของกองเชียร์ชาวไทยของเรานั่นเองครับ แล้วเธอก็สนุกสนานมากๆ เพราะว่าเธอมาที่สนามบิน เธอมีการออกลีลาสเต็ปตามจังหวะกองที่กองเชียร์ชาวไทยของเราตีด้วยครับ ถือว่าน่ารักมากเลยนี่แหละครับเสน่ห์ของกองเชียร์ชาวไทยของเราไม่เหมือนใครจริง ๆ ดาวตบแต่ละประเทศมาในประเทศไทยของเรา ได้ของกันไปเยอะแยะมากมายล้นหลามจริง ๆ ครับ โมเมนต์ความน่ารักกองเชียร์ทำแบบนี้กับนักกีฬาก็ไม่ได้เห็นกันง่ายๆครับ จนสตาฟโค้ชของทีมชาติของเขาทีมชาติอิตาลีต้องยกมือถือขึ้นมาถ่ายไว้เลย น่ารักสุดๆไปเลยครับ นี่แหละครับกองเชียร์ชาวไทยของเราเข้าไปอยู่ในใจ ไม่ว่าจะเป็นตัวนักกีฬาหรือว่าโค้ชสตาฟโค้ชของหลายๆทีมเป็นอย่างแน่นอนเลยครับ